ก็วันนี้ลมแรงมากเลยครับผม เป็นวันที่ลมแรงมากๆ ผมและผมนั่งโล่งๆอย่างนี้ด้วย โอ้โห ตกยากอยู่พอสมควรครับผมก็ เอาใจลุ้นช่วยนะครับผม ถ้ามีเสียงลมเข้ากล้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel สังข์ทองFishingนะครับ ก็วันนี้เราจะมาตกชิงหลิวกันอีกแล้วนะครับ ก็จะอยู่กันที่หมายคลองเม่าเหมือนเดิมนะครับ ที่เราเคยมาตก อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ตอนนี้ตอนนั้นมันมีผักปอดเยอะนะครับ ตอนนี้เขาเอาผักปอดออกแล้ว เราก็จะตกง่ายกันขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพหมายกันนะครับผมผม
นี่นะครับ
นี่จะเป็นสภาพหมายนะครับ ที่เราจะตกกันวันนี้นะครับ ก็ เขาเอาผักปอดขึ้น กันหมดแล้วนะครับผมทั้งทั้งคลองเลย ก็โล่งครับผมน่าตกอยู่ครับ จุดที่เราตกกันเมื่อ อี พี ก่อนๆเราจะนั่งกันฝั่งนู้นนะครับเนี่ยตรงนู้นตรงต้นกระปูนะครับผม สภาพหมายจะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะนั่งตกกันตรงนี้นะครับ ข้างหน้านี่เลย มีร่มไม้ด้วย แต่ว่าตอนเย็นก็น่าจะ ไม่ค่อยมีมีร่มนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราไปจัดเตรียมอุปกรณ์กันสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจัดของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะตกกันในระยะ สามจุดหก นะครับ ตกเป็น balance แตะนะครับผม สองตะขอนะครับ ก็ สาย main ที่ใช้เบอร์ สองจุดห้า นะครับ สายหน้าเบอร์ สองจุดศูนย์ นะครับ ตะขอที่ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับ เหยื่อก็ผสมเองนะผม เกี่ยวชิ้นขนมปังครับ ก็วันนี้ลมแรงมากเลยครับผม เป็นวันที่ลมแรงมากๆ ผมและผมนั่งโล่งๆอย่างนี้ด้วย โอ้โห ตกยากอยู่พอสมควรครับผมก็ เอาใจลุ้นช่วยนะผม ถ้ามีเสียงลมเข้ากล้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน แต่เมื่อกี้นี้ก็ตกไปแล้วครับผมก็ได้มาตัวหนึ่งนี่ครับ ได้ได้มาสองตัวนะครับ ปลาตะเพียนน้อยกับปลาหมอผมไซส์ดี นี่ครับผม ตัวเบลอเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตามผลงานนะครับว่าวันนี้ จะได้ตัว มากน้อยสักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มมองทุ่นกันเลยครับผม นี่นะครับ พวก นี่แน่เลยครับผมนี่ กินตอดตอดถอนถอนอยู่วัดไม่ติดครับผมนี่ แต่ก็ไซส์ไม่เล็กนะครับ ไซส์ก็พอใช้ได้นะครับ โอเคครับผมสุดยอดครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาตกเป็นไม้ตายนะครับ สองตะขอนะครับ เพราะว่าตก balance แตะแล้วลมมันพัดแรงนะครับเราดูอาการยากครับผมแล้วก็ปลาเล็กจะเยอะครับผมเลยมาเล่นเป็นไม้ตายนะครับผมสองตะขอ โอเคครับผมไปลุยครับผม มาแล้วครับ แรงดีครับผม อืม ดูตัวครับผม เสียวหลุดเหมือนกันครับ ดูตัวครับโอ้โห อ้วนตับเลยครับผม ดูครับผม ย้อนแสงครับเนี่ย ตัวอ้วนมากเลยครับผม เป็น short body นะครับผมตัวจะสั้นๆหน่อยแต่อ้วนมากครับผม สุดยอดมากครับผม โอเคครับเก็บครับผม ครับผม มาอีกแต้มแล้วครับผมเป็นปลาตะเพียนนะครับ โอเคครับผม เก็บครับ โอเคครับตอนนี้เราเปลี่ยนมาเล่นระยะ ห้าจุดสี่ นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ายืดระยะออกไปแล้วจะปลาเล็กจะกวนหรือเปล่าเพราะว่าสามหกนี่มีแต่ปลาไซส์เล็กๆทั้งนั้นเลยครับที่ได้ขึ้นมาแล้วก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ครับผมเพราะว่ามัน วัดไม่ค่อยติดครับผม โอเคเดี๋ยวเรามายืดระยะกันครับผม ว่าจะมีปลาตัวไซส์ดีๆขึ้นหรือเปล่าไปครับ อืม ดูตัวครับผม ก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่แต่ว่ามันกิน วัดยากมากนะครับ ก็วัดอยู่หลายทีครับกว่าจะติดมาสักตัวหนึ่ง โอเคครับผมเก็บครับผม โอ้โหถอนขึ้นมา ถอนขึ้นมาขนาดนี้ แล้วจมไหม ไหลจม อื้อหือดูตัวครับ ดูครับผม ไซส์ก็ ไม่ใหญ่ไม่เล็กครับ แต่กว่าจะวัดติด ถอนขึ้นมาหมดตัวเลยแล้วก็จมไปใหม่ทีผมถึงจะวัด เพราะว่าถ้าถอนขึ้นมาแล้ววัดเนี่ยวัดไม่ติด โอเคครับ เก็บครับผม อื้อหือ อื้อหือ ดูครับผมนี่ ไอตัวนี้นะครับ ตัวเจ้าปัญหาของเราในทริปนี้นะครับ ดูดูตัวเจ้าปัญหาครับ ดู ตัวเล็กมากครับ อื้อหือ หมดคำจะพูดเลยครับ เดี๋ยวทุ่นถอนทุ่นโผล่ทุ่นยกอะไรครับ เนี่ย พวกนี้ทั้งนั้น เก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยปล่อยตอนท้ายคลิปครับผม อื้อหือหลุด โอ้โหขาดครับผม ขาดไปหนึ่งตะขอครับผม นี่ครับ เดี๋ยวตะขอเดียว มองเห็นหรือเปล่า นี่ครับเดี๋ยวตะขอเดียว อื้อหือเสียดายครับ เมื่อกี้ก็ตึงๆมืออยู่นะครับ อื้อหือ ขาดครับผม ไม่เป็นไรครับ สู้กันต่อครับผม อื้อหือหลุดอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย อื้อหือ รู้สึกมันตึกแล้วก็หลุดอีกแล้วครับ อื้อหือเสียดายครับ ลุยต่อครับ อ้าว หลุดไปแล้วครับ หลุดไปแล้ว ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า <laughs> เอาขึ้นมาแล้วมันก็หลุดไปเลย ตัวมันเล็กครับผม ตัวพอกับไอ้ไอ้ที่เมื่อกี้นะครับ ที่ให้ดูอ่ะ สุดยอดครับผม โอเคครับ ยอมแพ้ครับผมวันนี้ เดี๋ยวค่อยสู้กันใหม่ครับ วันนี้ยอมแพ้นะครับ มีแต่ปลาเล็กแล้วก็ลมแรงมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานที่ได้วันนี้กันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานที่ได้วันนี้นะครับ ว่าได้เยอะสักแค่ไหนนะครับ นี่ครับผม ก็พอได้สนุกอยู่ครับ แต่ว่าปลาเล็กมันจะกวนเยอะครับ ก็ประมาณสัก สิบตัวได้อยู่ครับ มีปลาหมอไซส์สวยมาตัวหนึ่งนี่ครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเลือกตัวเล็กๆนะครับผมปล่อย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเลือกตัวเล็กกัน นี่ครับผม ตัวครับ นี่ครับผม โอเค เราก็จะไปกินสัก เจ็ดแปดตัวนะครับ นี่ครับผม โอเคครับ ก็ นะๆท่านใดดูมาถึงตอนนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ ฝากกด ซับสไครบ์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้สังทองFishingนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม